สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูพุดจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีช่วยแก้โจทย์ปัญหาบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ซึ่งเราจะใช้วิธีแบบไม้กางเขนช่วยแก้โจทย์ปัญหาในครั้งนี้นะคะ จะทำให้การแก้โจทย์ปัญหาบัญญัติไตรยางศ์นั้นง่ายขึ้นอย่างมากเลยมาดูตัวอย่างกันได้เลยค่ะ อย่างโจทย์ปัญหาแรกนะคะ เขาบอกว่าตุนซื้อปลาเทวดา 4 ตัวจ่ายเงินไป 48 บาท ต่อมาซื้อเพิ่มอีก 9 ตัวจากร้านเดิม ตุนต้องจ่ายเงินอีกเท่าใดนะคะ ตุนต้องจ่ายเงินอีกเท่าใด ทีนี้เหมือนเดิมนะคะว่าเวลาที่เราแก้โจทย์ปัญหาหรืออ่านโจทย์ปัญหาอะไรก็ตามนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องดูสิ่งที่โจทย์ถามหา ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าตุนต้องจ่ายเงินเท่าใดนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหานะคะ โจทย์ถามหา สิ่งที่โจทย์ถามหากับสิ่งที่โจทย์ให้มามันจะมีความสัมพันธ์กันนะคะ เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาบัญญัติไตรยางศ์ดังนั้นขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้ขีดทำเครื่องหมายเหมือนไม้กางเขนนะคะ ลงไปที่กระดาษทดนะคะ หรือกระดาษคิดตรงไหนก็ได้นะคะได้ไม้กางเขนแล้วนะคะ จากนั้นเราเอาสิ่งที่โจทย์ถามหาเนี่ยเขียนไว้ฝั่งขวานะคะ สิ่งที่โจทย์ถามหาจะเขียนไว้ฝั่งขวาของไม้กางเขน สิ่งที่โจทย์ให้มาเราจะเขียนไว้ฝั่งซ้ายของไม้กางเขนนะคะมาดูเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือตุนต้องจ่ายเงินอีกเท่าใด เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนข้อความแบบย่อๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนไปเลยค่ะว่า ต้องจ่ายเงิน ต้องจ่ายเงินมีหน่วยเป็นอะไรคะ มีหน่วยเป็นบาทต้องจ่ายเงินนั้นคู่กันกับอะไร ก็ไปดูสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ โจทย์ให้มาคือ ตุนซื้อปลาเทวดา4ตัว ตุนซื้อปลาเทวดา4ตัวนะคะ นี่ตุนซื้อปลาเทวดา4ตัว คู่กันกับจ่ายเงินไป48บาท เพราะฉะนั้นต้องจ่ายเงิน48บาท ได้ปลาเทวดา4ตัวจะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันสิ่งที่โจทย์ให้มา ดังนั้นต้องจ่ายเงินอยู่ฝั่งขวา ซื้อปลาจะต้องอยู่ฝั่งซ้ายนั่นเองนะคะเราเขียนไป ซื้อปลา ซื้อปลานะคะ เขียนอยู่ฝั่งซ้าย ซื้อปลา ซื้อปลามีหน่วยเป็นอะไรคะ ซื้อปลามีหน่วยเป็นตัวนะคะ ซื้อปลามีหน่วยเป็นตัว ดังนั้นเราก็จะได้แล้วนะคะว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาคือซื้อปลามีหน่วยเป็นตัวคู่กันกับสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือต้องจ่ายเงินเป็นบาท จากนั้นเราจะเอาตัวเลข3จำนวนเนี่ยมาเขียนลงในไม้กางเขนนะคะคู่กันอันแรกก็เลยก็คือ ปลา4ตัวเนี่ยจ่ายเงินไป48บาท ดังนั้นเลข4จะเป็นช่องนี้นะคะ ฝั่งซ้าย ซื้อปลา4ตัวต้องจ่ายเงิน48บาท มันอยู่ในแถวเดียวกันนะคะ จากนั้นตุนซื้อปลาเพิ่มอีก9ตัว 9 ตัวก็จะอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็ใกล้ที่จะได้คำตอบแล้วนะคะ นักเรียนจะพบว่าจะมีตัวเลขทั้งสิ้น 3 จำนวนนะคะ ตอนนี้ นี่ เมื่อได้จำนวน 3 จำนวนแล้ว เราจะสังเกตว่าจำนวนที่อยู่ทะแยงกันลักษณะแบบนี้ค่ะ จำนวนที่อยู่ทะแยงกันลักษณะแบบนี้นะคะ หลักการของไม้กางเขนก็คือให้นำ2จำนวนนี้นะคะ มาคูณกัน ก็จะได้เป็น 9 คูณกับ 48 และจะเหลือจำนวนสุดท้ายตัวเดียวนะคะ คือเลข 4 ก็นำมาหารด้วย 4 นะคะ นี่ไงคะ พบแล้วนะคะว่าวิธีการที่จะหาคำตอบได้แล้วนะคะ จากนั้นก็อาศัยการอะไรคะ เหมือนเดิม เมื่อเห็นการคูณเศษส่วนเมื่อไหร่ก็ตัดเมื่อนั้นนะคะ แม่ 4 เนี่ยสามารถตัด 48 ได้ก็ตัดไปเลยค่ะ 4คูณ1เป็น 4 4คูณ1เป็น 4 4คูณ2เป็น 8 ก็ได้ 12 เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้อยู่ที่นำ12 คูณกับ 9 12 คูณกับ 9 ก็ได้ 108 คำตอบก็จะได้ 108 บาทนะคะ ซึ่งมีความสมเหตุสมผล เพราะว่า 4 ตัว 48 บาท 9 ตัวนะคะ ก็มากกว่า 4 ตัวอยู่ 2 เท่าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นราคาต้องมากกว่า 96 บาทแน่ เราก็ทำการอะไรไปคะ ทีนี้ก็ตอบค่ะ ตอบนะคะ 96 เอ้ย ไม่ใช่ 96 ตอบนะคะ ตอบ 108 บาท โอเคนะคะ นี่คือลักษณะโจทย์แบบนี้นะคะ ก็คือให้ถามหาอะไรก็ไว้ฝั่งขวา ให้อะไรมาก็ไว้ฝั่งซ้ายนะคะ ลองไปดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ โจทย์นี้นะคะ เขาบอกว่าปลาดุก 8 กิโลกรัม ราคา 420 บาท ถ้าแดงซื้อปลาดุก 10 กิโลกรัม ต้องจ่ายเงินเท่าใด เหมือนเดิมค่ะ เราก็ต้องดูสิ่งที่โจทย์ถามหานะคะ โจทย์ถามว่าต้องจ่ายเงินเท่าใด หลักการของไม้กางเขนก็คืออะไรคะ ให้เขียนไม้กางเขน ลงไป แยกซ้ายกับแยกขวา เสร็จแล้วเอาสิ่งที่โจทย์ถามหาไว้ฝั่งขวานะคะ เราก็เขียนลงไปค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือต้องจ่ายเงินนะคะ ต้องจ่ายเงิน ต้องจ่ายเงินมีหน่วยเป็นอะไรคะ มีหน่วยเป็นบาท โอเค ต้องจ่ายเงินคู่กับอะไร มันจะคู่กันกับสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ มันจะคู่กันเลย สิ่งที่โจทย์ให้มา ปลาดุก 8 กิโลกรัม ราคา 420 บาท ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ให้มาฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นปลาดุก ปลาดุก ข้อนี้จะมีหน่วยเป็นอะไรคะ เป็นกิโลกรัมนะคะ จะมีหน่วยเป็นกิโลกรัม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้แล้วนะคะ ว่าข้อความที่ใส่ในไม้กางเขนนะคะ คืออะไร เราก็จะนำตัวเลข 3 จำนวนมาเขียนนะคะ มาดูกันเลย 8 กิโลกรัมราคา 420 บาท ดังนั้นเราก็ นำ8นะคะ คู่กันกับ 420 นะคะ เขียนคู่กันในแถวนี้ ปลาดุก 8 กิโลกรัมต้องจ่ายเงิน 420 บาท เห็นไหมคะ จะมีความสอดคล้องกัน ต่อไปซื้อปลาดุก 10 กิโลกรัม จะต้องจ่ายเงินเท่าใด เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนก็ ดูตัวเลขที่มันทะแยงกัน เลขอะไรกับเลขอะไรคะ เลข 10 กับเลข 420 นะคะจำนวน 10 กับ 420 นำมาทำอะไรกัน นำมาคูณกันค่ะ จากนั้นจำนวนที่เหลือตัวนี้นะคะ ตัวสุดท้ายเนี่ยให้นำมาเป็นตัวหารนะคะ มันก็จะเป็นตัวส่วน จากนั้นก็ใช้หลักการตัดนะคะ ใช้หลักการตัดได้เลย 8 สามารถตัด อะไรได้คะ8 ตัด 420 ได้ไหม ไม่ได้นะคะ 8 ตัด 10 ได้ไหม ก็ไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นเราจะมีอีกหนึ่งวิธีก็คือว่าการตัดแบบใช้การจับคู่บนกับล่างนะคะ บนกับล่างแล้วเอาแม่อื่นเนี่ยมาตัดนะคะ อย่างเช่นข้อนี้ก็จะใช้บนกับล่างคือใช้ 10 กับ 8 ละกันเนาะ เอาแม่ 2 มาตัดนะคะ 2 5 เป็น 10 2 4 เป็น 8ต่อไป 4 กับ 420 เนี่ยสามารถตัดกันได้ไหม ตัดกันได้นะคะ ตัดไปเลยค่ะ 4 1 เป็น 4 4 1 เป็น 4 นะคะ 4 0 ได้ 0 4 ได้ 20 4 5 เป็น 20จากนั้นก็จะได้คำตอบคือเอา 5 คูณกับ 105 นะคะ 5 คูณกับ 105 ก็จะได้เป็น 5 5 25 ใส่ 5 ห้อย 2 5 0 ได้ 0 5 1 เป็น 5 ก็จะได้ 5 ได้ 2 ได้ 5 ดังนั้นก็จะได้ 525 บาท ซึ่งมีความสมเหตุสมผลหรือไม่ ปลาดุก 8 กิโลกรัมราคา 420 บาท ปลาดุก 10 กิโลกรัมก็เกิน 8 กิโลกรัมมาประมาณ 2 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นคำตอบก็ไม่น่าที่จะถึง 840 นะคะ ซึ่งเป็น 2 เท่าของ 420 นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 525 บาทค่ะ ลองมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ น้ำดื่ม 12 ขวดเนี่ยราคา 65 บาท แดนจ่ายเงินซื้อน้ำดื่ม 195 บาท จะได้น้ำดื่มกี่ขวด เหมือนเดิมค่ะ เราไปดูสิ่งที่โจทย์ถามหา โจทย์ถามว่าจะได้น้ำดื่มกี่ขวดนะคะ ก็มาเขียนไม้กางเขน เขียนไม้กางเขนนะคะลงไป สิ่งที่โจทย์ถามหาข้อนี้คือถามหาอะไรคะ จะได้น้ำดื่มใช่ไหมคะเขียนไป ก็เขียนไปว่า น้ำดื่มนะคะ มีหน่วยเป็นอะไรคะ มีหน่วยเป็นขวดลงไปฝั่งขวา คู่กันกับอะไรคะ ไปดูสิ่งที่โจทย์ให้มาได้เลย โจทย์ให้มาบอกว่า น้ำดื่ม 12 ขวด คู่กันกับราคา 65 บาท ดังนั้นข้อความฝั่งซ้ายก็จะเป็นคำว่าราคานะคะ ราคา ราคานะคะ ราคากี่บาทคะ ราคามีหน่วยเป็นอะไรคะ ราคามีหน่วยเป็นบาทนั่นเองนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปก็เอาตัวเลขมาเติมนะคะ 12 ขวดคู่กันกับ 65 บาท เพราะฉะนั้นเลข 12 จะอยู่ฝั่งซ้ายไหมคะ 12 เป็นฝั่งขวดใช่ไหม ก็ไว้ฝั่งขวาค่ะ 12 ขวดราคา 65 บาท เห็นไหมคะว่าตัวอย่างนี้จะแตกต่างจากตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ ก็คือว่าข้อความกับจำนวนเนี่ยมันจะมาก่อนมาหลังไม่มีปัญหาค่ะ ให้แต่เพียงเราดูสิ่งที่โจทย์ถามหาให้เจอแล้วเอาตัวเลขไปใส่ให้ตรงกันกับข้อความที่มันมีความสัมพันธ์ด้วยนะคะ จากนั้นแดนจ่ายเงินซื้อน้ำดื่ม 195 บาท 195 บาทก็จะอยู่ฝั่งซ้าย เราก็จะได้จำนวนที่อยู่ทะแยงกันก็คือ 195 กับ 12 นะคะ ก็นำ 195 กับ 12 มาคูณกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนที่เหลือก็คือหารด้วยอะไรคะ หารด้วย 65 นั่นเองนะคะจากนั้นก็ใช้การตัดค่ะ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าแม่ที่น้อยที่สุดคือ 12 ใช่ไหม 12 ตัด 65 ไม่ได้ เราก็นำ 65 ไปตัด 195 ดู แต่ว่ามีเทคนิคง่ายๆ ก็คือว่าให้สังเกตตัวเลขข้างหลังนะคะ ถ้าตัวเลขข้างหลังลงท้ายด้วย 0 กับ 5 แม่ที่นำมาตัดได้ก็คือแม่ 5 เราก็ใช้แม่ 5 ตัดเลยค่ะ เพื่อจะทำให้ตัวเลขมันน้อยลงไปเรื่อยๆ 5 1 เป็น 5 5 35 5 35 เหลือเศษ 4 5 9 45 ได้แล้ว 13 กับ 39 13 คูณในหน่วยได้ 39 มีนะคะ 13 1 เป็น 13 13 3 39 ดังนั้นก็จะได้คำตอบคือเอา 12 คูณกับ 3 12 คูณ 3 ก็จะได้เท่าไหร่คะ 36 36 อะไรเอ่ย 36 ขวดนั่นเองนะคะ ดังนั้นความสมเหตุสมผลของคำตอบก็มีความสมเหตุสมผล เพราะว่าเงิน 65 บาทได้ 12 ขวด เงิน 195 บาทก็จะต้องได้มากกว่า 12 ขวดแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบไป ตอบนะคะ ก็ตอบนะคะ ตอบ 36 ขวด ไม่ใช่ 36 บาทนะคะ เพราะ 36 อยู่ฝั่งอะไรคะ ฝั่งขวดนั่นเองนะคะมาดูตัวอย่างที่ 4 นะคะ ตัวอย่างที่ 4 ขนม 4 ถุงราคา 78 บาท มินตราซื้อขนม 39 บาท จะได้ขนมกี่ถุง เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือดูสิ่งที่โจทย์ถามหาจะได้ขนมกี่ถุง เมื่อหาเจอแล้วเราก็เขียนไม้กางเขนไปเลยค่ะว่า สิ่งที่โจทย์ถามหาจะอยู่ฝั่งขวาของไม้กางเขนนะคะ นี่ จะได้ขนมมีหน่วยเป็นถุง จะได้ขนมคู่กันกับอะไรคะ ก็ไปดูสิ่งที่โจทย์ให้มา โจทย์ให้อะไรมาคะ โจทย์ให้มาว่าขนม 4 ถุง ราคา 78 บาท ฝั่งขวาคือจำนวนขนมเป็นถุงแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะคู่กันกับราคานะคะ ก็เขียนลงไปราคา ราคาก็มีหน่วยเป็นบาทนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็นำตัวเลข 3 จำนวนมาเติมนะคะ จากสิ่งที่โจทย์ให้มา เราจะเห็นว่า 4 ถุงคู่กันกับ 78 บาท เลข 4 จะอยู่ฝั่งไหนคะ 4 ถุง 4 ถุงต้องอยู่ฝั่งขวา 4 ถุงราคา 78 บาท เขียนฝั่งซ้ายนะคะ มินตราซื้อขนม 39 บาท ดังนั้น 39 จะอยู่ฝั่งไหน ฝั่งซ้าย จะได้ขนมกี่ถุงก็หาคำตอบนะคะ ด้วยการนำจำนวนที่อยู่ยังไงกันคะ อยู่ทะแยงกันนะคะ มาคูณกันนั่นเอง ก็จะได้คำตอบคือนำ 39 คูณด้วย 4 หารด้วย 78 นะคะลองหาดูซิ ก็จะตัดนะคะ ใช้หลักการตัด แม่ 4 ตัด 78 ได้ไหม ก็ลองดูนะคะ 4 1 เป็น 4 ลบกันเหลือเศษ 3 ได้ 38 4 อะไรได้ 38 ไม่มี แสดงว่าตัดไม่ได้นะคะ 39 ตัด 78 ได้ไหม สังเกตนะคะ 78 เป็น 2 เท่าของ 39 แสดงว่าตัดได้นะคะ ดังนั้นตัดเลยค่ะ 39 1 เป็น 39 39 2 เป็น 78 จากนั้นแม่ 2 นะคะ ก็สามารถตัด 4 ด้านบนได้นะคะ ก็ตัดไปเลยค่ะ 2คูณ1เป็น 2 2คูณ2เป็น 4 ดังนั้นคำตอบก็จะเหลือเพียง2คูณ1 2คูณ1เท่ากับ 2 นะคะ ซึ่งมีความสมเหตุสมผลหรือไม่ก็ดูนะคะ เงิน 78 บาท ได้ขนม 4 ถุง เงิน 39 บาท ซึ่งน้อยกว่า 78 อยู่ 2 เท่านะคะ ก็จะได้ขนมต้องได้ขนมเป็นสัดส่วนจาก 4 ถุงก็2เท่าน้อยกว่า 2 เท่าก็คือ 2 ถุง ซึ่งมีความสมเหตุสมผลของคำตอบ ดังนั้นก็จะตอบ 2 ถุงค่ะ เห็นไหมคะว่าหลักการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ไม้กางเขนนั้นจะช่วยลดความยุ่งยากในการหาจำนวนมาเขียน เพียงแค่เราหาจำนวน 3จำนวนให้เจอ ดูสิ่งที่โจทย์ถามหาว่าโจทย์ถามหาอะไรเขียนไว้ฝั่งขวา สิ่งที่โจทย์ให้มามันจะคู่กัน จากนั้นเราก็นำจำนวน 3จำนวนเนี่ยมาเขียนนะคะ เขียนให้ตรงกับข้อความของมันเกี่ยวกับที่ตรงกับความสัมพันธ์ของมันจริงๆ จากนั้นนำจำนวนที่ทะแยงกันเนี่ยมาคูณกัน จำนวนที่เหลือนำไปหาร แล้วเราก็ใช้หลักการตัดนะคะ หลักการตัดทอนก็จะได้คำตอบออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนและก็ผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยนะคะ รอคอยคลิปถัดไปนะคะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูพุดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ